หลายคนคิดว่าถ้าไม่เล่นมือถือเนี่ยแล้วจะให้ทำอะไรดี วันนี้ครูฮีมก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันจะช่วยฝึกทักษะฝึกความสามารถให้นักเรียนได้ อันแรกเลยนะนักเรียนก็คือถ้าเราไม่เล่นมือถือนะ นักเรียนลองเปลี่ยนใหม่ มาเขียนไดอารี่แทน เพราะไดอารี่เนี่ยมันจะช่วยประมวลเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้ ว่าชีวิตเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไดอารี่เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจความคิดของตัวเอง เราคิดยังไง เราเขียนลงไป ไดอารี่เนี่ยทำให้เรามองเห็นบริบทของชีวิต ไดอารี่เนี่ยมันทำให้เรารู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงในเวลาไหน เราคิดเรามีความเห็นกับเรื่องนั้นยังไงบ้าง ไดอารี่เนี่ยมันช่วยในการเชื่อมตัวเรากับจิตใจของเรา มันช่วยบันทึกบทเรียนที่สำคัญในชีวิตของเรา มันช่วยเปิดโอกาสให้เราได้ตั้งคำถามกับตัวเอง ข้อที่สองเนี่ย ถ้าเราไม่เล่นมือถือเนี่ย เราสามารถที่จะฝึกรีวิว Product ได้ ฝึกรีวิวผลิตภัณฑ์ได้ การฝึกรีวิว Product หรือการฝึกรีวิวผลิตภัณฑ์เนี่ย มันช่วยให้เราฝึกพูดอธิบายสิ่งต่างๆ ฝึกให้เราเนี่ยหาข้อมูลในเชิงลึก ฝึกให้เราเนี่ยโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญ ฝึกให้เราเนี่ยตัดต่อวิดีโอได้ อ่า ฝึกเพิ่มทักษะในการตัดต่อนั่นเอง อันที่สามเนี่ยลองทำของมาขายดีไหม อาจจะเป็นงานประดิษฐ์ เป็นรูปวาด เป็นรูปถ่าย เราทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราชอบ เผลอๆเนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะสร้างรายได้กับเราอีก ข้อที่สี่เนี่ยให้เราฝึกเรียนภาษาใหม่ๆ มันจะทำให้เราเนี่ยมีความฉลาดเพิ่มมากขึ้น ทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะการทำงานได้หลายอย่างพร้อมกัน ลดโอกาสนะ เวลาเราอายุมากๆเนี่ยลดโอกาสในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ สมองเสื่อม การที่เราฝึกภาษาใหม่ๆเนี่ยมันช่วยฝึกความจำของเรา ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับข้อมูลแล้วก็แยกแยะข้อมูลได้อย่างดี อีกกิจกรรมหนึ่งที่ครูอยากให้นักเรียนลองทำดูก็คือการฝึกทำอาหาร ฝึกทำอาหารเนี่ยมันช่วยฝึกความอดทน ทำให้เรารู้จักบริหารเวลา ทำให้เรารู้จักการวางแผน ทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี และทำให้เราเนี่ยได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น รู้จักใส่ใจสิ่งเล็กๆ สิ่งน้อยๆ ทั้งห้ากิจกรรมที่ครูนำเสนอมาเนี่ย เอาไว้แทนนะ แทนการเล่นมือถือ เพราะหลายคนเนี่ยนึกไม่ออก ว่างทีไรหยิบมือถือมาเล่น ไถไปเรื่อยๆ เวลาก็สูญเปล่าไปเรื่อยๆ เราลองเปลี่ยนมาดู เปลี่ยนมาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับชีวิต พัฒนาทักษะของชีวิตของเรา ทำให้ชีวิตของเราดียิ่งขึ้น นักเรียนลองไปทำดูนะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะมีความสุขมากขึ้น ชีวิตนักเรียนจะดีมากยิ่งขึ้น